คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็มาเจอกันอยู่ในช่วงเวลาบ่ายสองโมงนั่นเองนะครับ ทุกคนวันนี้ก็แอดก็ตื่นไวนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเล่นดูเลยในช่วงยามบ่ายแบบนี้นะครับ กับเกม Lucky Neko นั่นเองนะครับ อยู่ในค่าย พี จี นะ หรือว่าเกมแมวนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวส่วนใหญ่มันก็เรียกเนโกะเนโกะนะแมวเนโกะนะครับเอา bet แปดไปก่อนแล้วกัน เราซื้อมาแค่อ่าเราซื้อที่ไหนเราเอาทุนมาแค่เก้าร้อยนั่นเอง วันนี้ก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะมาที่บ้านเสียงดังนะครับ แอดเลยตื่นไวนะครับผมซื้อหกร้อยนะ bet แปดนะครับทุกคนเกมนี้ เดี๋ยวมาดูว่าคุณจะเป็นยังไงบ้างเนาะหรือแล้วก็หน้าลาย เกมแต่ละเกมเนี่ยพวก Lucky Neko นะครับ แล้วก็สาวถ้ำแล้วก็ไอเขาเรียกอะไรอะเกมสไตล์เนี้ยมันไม่ได้เล่นกันง่ายๆนะครับทุกคน แต่ถ้ามันบางทีก็มีดอกแบบมามาเลยนะแป๊บเดียวนาทีสองนาทีก็ได้ถอนนะครับ เกมพวกนี้ อือหือสาหร่ายไม่มาซูชิเหรอคูณสิบสี่อยู่นะครับตอนนี้เอาโหสวยตรวบเขาให้หนึ่งร้อยสามสิบสี่ยังไงก็ขาดทุนนะทุกคนดูแล้ว เงินรางวัลก้อนโตไปที่หนึ่งหกแปดครับ รอบสุดท้ายว่ายังไง เฮ้ย scatter ซ้อนไหมอ่ะอือช่องที่สี่ว่ายังไงครับ แล้วก็ตรวบเขาให้ไม่มาลุ้นต่อครับ ช่องนี้ตรวบไปอีกทีไม่มาอีกช่องสุดท้ายครับผมโอ้โหไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นกันแบบนี้ดูที่จะมาไหมจะหล่นมาไหมตุ้มคูณมาแทนทุกคน <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับก็ดอกนี้เจ็ดสิบหกนะครับเงินรางวัลรวมไปสิบหมุนสี่ร้อยสี่นะครับสี่ศูนย์สี่นั่นเองครับผมก็ขาดทุนไปร้อยกว่าเนาะเกือบสองร้อยอ่ะซื้ออีกรอบแล้วกันก็มาดิครับโอ้โหมาถึงก็ได้พัดเลยครับทุกคน มีต่อไหมเนี่ยโคมไฟ โคมไฟ ล่วงแม่นแม่น กองมาแทน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับผมดอกแรกนะ โอ้โหนิ่งเลย คูณสิบสี่อยู่นะครับตอนนี้ สิบหกแล้วครับเหลืออีกสองรอบนะไม่รวมรอบนี้นะ โอ้โหรอบนี้เกลือกว่ารอบที่แล้วอีกเหรอเนี่ย เอาดอกสุดท้ายปิดสวยๆหน่อยนะ เออเอา จัดไป อือหืออย่างดีทุกคนได้ดอกสุดท้ายเงินรางวัลแมกกาไปที่สองร้อยแปดสิบแปดนะครับรอบนี้ก็ขาดทุนไปแค่เก้าสิบนะ โอเคเงินรางวัลรวมไปที่ห้าร้อยสิบนะครับ อ่ะซื้อได้อีกรอบหนึ่งจัดไป หมดแล้วครับผมรอบนี้ถ้าเกลือก็คือว่ากินเกลือแน่ๆครับผมคงไม่ได้ไปชาบูบุฟเฟ่นะครับ <laughs> เหลือสิบห้าสุดท้ายแล้วนะถ้าไม่มาก็ บางทีก็เกลือจริงๆนะทุกคนก็ได้ไม่ถึงสิบบาทก็เคยมานะครับเคยแอดเคยได้อยู่ ซื้อฟรีเกมนี่แหละเกมเนี้ย โอเคตอนนี้มีคูณมาครับ อืมหน้าลายค่อนข้างเหมือนจะมานะเนี่ย โอเคมีต่อไหม เหลือสามรอบแล้วอะ คูณสิบอยู่เลย ดอกหนักๆมาทีเถอะ ว่าไงโคมไฟเอ้ยมาว่ะช่องแรกสวย เหลืออีกสองรอบครับทุกคนรอบนี้โคตรเค็ม เดี๋ยวมาดูกันรอบสุดท้ายจะปิดสวยหรือเปล่านะโอ้โหรอบดอกนี้ มีคูณสามตัว เออแล้วก็ได้เคต่อทุกคนเคดอกนี้น่าจะเป็นร้อย ร้อยเจ็ดสิบสองครับ อือหือไม่มีต่อก็ขาดทุนไปที่สองร้อยสี่สิบนะครับสำหรับรอบนี้นะเงินรางวัลรวมนะครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไม่ใช่นะ สามร้อยสี่สิบห้านะครับผม เราเบ็ดยี่สิบแปดแล้วกันนะจัดแบบขอให้มีเลขแปดนะทุกคนลองวัดใจดูแล้วกัน มาเบ็ดหนักไปเลยนะหมดก็คือหมดแล้วแหละ มาดูกันว่า สองร้อย นี้ จะกลับคืนมาได้หรือเปล่านะครับ หนึ่งร้อยห้า ครับ ดอกนี้บวก A ไป แล้วก็ ถ้าสิบมีช่องสามนะ ไปต่ออีกนะ นี่ไงมารอบนี้ โอ้โห เฮ้ยทุกคน มา ก็มาดิครับ เนี่ยวายครับผม แล้วก็ ดอกนี้เกือบได้ scatter ด้วยนะครับ แล้วก็หน้าลายนะครับ อ๋อ ยังอยู่ได้ไหม bet ยี่สิบแปดว่าไง เหมือนหน้าลายจะมาเหมือนกันนะครับทุกคน สองร้อยสุดท้ายว่าจะมาหรือเปล่าเนี่ย ก่อนกว่าจะมาหมดก่อนหรือเปล่า เจ็ดสิบห้าครับ เออ มีต่อทุกคน สวย คมไฟต่อด้วยนะ หนึ่งร้อยสิบสอง มีคูณนะครับตอนนี้ โอ้โห วายลงมาช่วยแล้ว ก็ช่องแรกไม่มีมาเลยนะ กลับมาเป็น สี่ร้อย ครับผม จังหวะนี้คูณมาด้วยครับ เอ้า รู้สึกว่าจะมาให้แอดเลิกแล้วนะทุกคนบอกเลย เอ้า วายสองตัว ได้เคต่อมีคูณเพิ่มมาอีก เป็นคูณหก หนึ่งร้อยพอดีนะครับ เอาแล้ว เออ สวยว่ะทุกคน แตกในไม่ได้ แตกนอกแล้วกันนะครับผม ไม่ใช่นะ แตกในนี้ แตกในฟรีเกมนะครับ <laughs> อย่าคิดเยอะนะครับผม แอด แอดเอาเท่าไหร่ดี ทุนมาเก้าร้อยอ่ะ จะเลิกก่อนเลยไหม ไม่เอาดีกว่านะ ต้องเอาให้สุดนะครับ ตอนนี้เราลองเปิดโทโบดูนะทุกคน โอ้โห ล่วงไวมาก ห้าวไปหน่อยหรือเปล่าเนี่ย เปลี่ยนสวยๆนะ สวยๆนะ อื้อหือ ไม่ได้นะทุกคน ไม่มีต่อนะครับ สิบมา อื้อหือ คิวมาก่อน สิบมา สิบมา อืม ไม่มา แปดสิบเก้าครับดอกนี้ หน้าลายมาสวยทุกคน เบ็ดยี่สิบแปดนี่แหละ แอดเล่นยาวๆแน่นอนนะ จนกว่ามันจะ ได้ถอนหรือจนกว่าจะหมดไปนะครับ มาลุ้นกันเลยแล้วกันมา เดี๋ยวถ้าได้กำไรก็พอ ถ้าไม่ได้กำไรก็หาเล่นเกมอื่นนะครับทุกคน เดี๋ยวต้องเติมมาเพิ่มนะครับ ลงมาเป็นหกร้อยอีกแล้วนะ เมื่อกี้ตีทุนคืนได้นะทุกคน พัดครับ อือหือ คิวไม่มาช่องแรกเนาะ ตอนนี้เหลือสี่ร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยกว่าอีกแล้วครับผม เรียบร้อยแอดว่า เอามีคูณสวยดีอย่างงี้ สองร้อย เอากลับมาเป็น สี่ร้อย ครับ จังหวะนี้ ยังไง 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 จะไปกินข้าวด้วยนะครับเนี่ย ตื่นมาทำไมคนเรามันต้องหิว โอ้โห ดอกนี้ทำไมหน้าลายมันสวยอย่างนี้ครับ แต่ไม่มีคูณนะทุกคน เน็ตก็เป็นอะไรครับเนี่ย ค้างๆนะ จะแตกหนักหรือเปล่า เวลาพอค้างนะ แอดชอบได้ หลังๆเนี่ย แอดเหมือนจะเข้าหน้าลายอ่ะ เหมือนหน้าลายมาเวลาค้าง เอาลุ้น scatter กันครับทุกคนดอกนี้ ยังไงเอ่ย มาหรือเปล่าอ่ะ ตวบตวบ เอามาครับ bet ยี่สิบแปดครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับทุกคน สิบหมุนนะ บางทีก็เกลือทุกคน แต่ดีใจนะที่เข้า scatter bet หนัก แต่จะดีใจกว่านะครับ ใน scatter ทำ อ่า มีหน้าลายมา แล้วก็ตัวคูณมาให้เรานะ บอกเลยบางทีก็ไม่ได้ดีใจนะครับ ดีใจแค่เข้า scatter ดูดิ จะมาหรือเปล่า โอ้โห สวยงามพระรามแปด อื้อหือ วายรอนะ โคมไฟช่องแรกมานะ บอกเลยรอบนี้สนั่นนะครับผม คูณแปดครับ โอเคสวย ได้ ได้แบบน้อยๆ ได้แบบ combo ไปเรื่อยๆ ก็ ก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องเอาหน้าลายแพง <laughs> โอ้โห ไม่ได้นะ scatter อื้อหือ ดอกนี้ลุ้นซูชิปลาหน่อย ปลาแซลมอนนะครับ พูดแล้วหิวเลย อ่ะ มีกำไรขึ้นมานิดนึง <laughs> รอบสุดท้ายครับ โอเค มีมาอยู่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็มีต่ออีกสวยครับ ห้าร้อยแปดสิบแปด เรียบร้อยครับผม กำไรจนได้ครับ กำไรอยู่ประมาณ พันหนึ่ง พันสอง นะครับ ถ้าแอดเลิก เลิกเลยอะ เลิกเลยแหละทุกคนพอเถอะ เงินรางวัลรวมรอบนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก นั่นเองนะครับผม เอ้ย ไม่ใช่สิ พันเจ็ด สิ เนาะ เพราะว่ามันก่อนเข้าอีกนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน เอาเป็นว่าแอดรอดเฉยเลยบอกแล้วว่าอย่าให้ค้างนะถ้าค้างนี่แอดจะส่วนใหญ่จะได้ถอนนะครับ ทุนมา เก้าร้อย นะครับ ก็กำไรประมาณ พันสองร้อย นั่นเองนะครับทุกคน โอเค เอาเป็นว่าจบที่ bet ยี่สิบแปด นะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ขอบคุณด้วยบอกแล้วว่าแอดถูกกับแบะ อ่า กับเลขแปด bet แปด อะไรอย่างนี้ หรือว่า ยี่สิบแปด สามแปด เอ้ย สามแปด ไม่มีว่ะทุกคน มี แปดสิบ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เล่นกิจกรรมร่วมกิจกรรมไปได้เลยนะครับ ตอนนี้มีผู้ร่วมกิจกรรมเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ อ่าพิมพ์คำว่า tomorrow อ่าเศรษฐีดูไบนะครับ ใน Facebook ก็ขึ้นแล้วนะครับ บางทีก็พิมพ์คำว่า tomorrow อย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องเศรษฐีดูไบนะครับ ก็ขึ้นนะครับผม โอเค ไว้เจอกันเกมหน้านะครับ เกมนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมอีกนะครับผม อย่าลืมนะ เดี๋ยวไว้เจอกันครับ บายครับผม